แน่นอนว่าเมื่อได้ยินเสียงนี้หลายคนก็คงจะต้องนึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผีวิญญาณ หรือเรื่องราวสยองขวัญต่างๆ และเมื่อพูดถึงรายการสยองขวัญณปัจจุบัน ทุกคนก็คงจะนึกถึงรายการอย่างเดอะช็อคที่มีเจ้าพ่อวงการผีในประเทศไทย อย่างพี่ป๋องกพลทองพลับเป็นผู้จัด หรือ The Ghost ของพี่แจ็ควัชรพลฝึกใจดี แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีต ถ้ายังจำกันได้ มันก็จะมีรายการอยู่รายการหนึ่ง ที่มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ ใช่แล้วล่ะครับ รายการที่ผมพูดถึงนั้นก็คือ รายการชมรมขนหัวลุกนั่นเอง โดยรายการนี้เรียกได้ว่าเป็นรายการบุกเบิกที่ทำให้เกิดรายการผีอื่นๆในประเทศไทย รวมถึงยังเป็นจุดกำเนิดของเสียงโหยหวนสุดหลอน ที่ยังตราตรึงมาจนถึงปัจจุบัน และในวันนี้เพลินดีมีตำนาน จะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูกันหน่อยนะครับว่า จุดกำเนิดของรายการนี้มีที่มาอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ